Ochaya เปิดตัวโมเดลการลงทุนใหม่ Ochaya Startup ย่อไซส์การลงทุนครั้งแรกในรอบ สิบห้า ปี Ochaya แฟรนไชส์ร้านชานมไข่มุกที่ก่อตั้งมานานกว่า สิบห้า ปี เป็นสุดยอดแบรนด์แฟรนไชส์ที่คนไทยรู้จักเป็นอย่างดี ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า สามร้อยห้าสิบ แห่ง ในสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นทำให้คนส่วนใหญ่มองหาช่องทางและโอกาสในการลงทุน ซึ่ง Ochaya ก็เข้าใจในความต้องการของลูกค้าเป็นอย่างดี งานนี้จัดหนักจัดเต็มและจัดให้กับโมเดลการลงทุนใหม่ในชื่อว่า Ochaya Startup โดย Ochaya Startup เป็นโครงการเพื่อเหล่าสตาร์ทอัพที่ต้องการลงทุนสร้างอาชีพ เปิดรับนักลงทุนรุ่นใหม่ไฟแรงในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ จุดเด่นของ Ochaya Startup คือใช้เงินในการจองสิทธิ์เพียง ห้าหมื่น บาท ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเพียงแค่ หนึ่งแสน บาท จากปกติ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เท่ากับว่าได้ส่วนลดไปเต็มๆเกือบ ห้าหมื่น บาท และสามารถสร้างอาชีพของตัวเองได้ทันที สิ่งที่ผู้ลงทุน Ochaya Startup จะได้รับคืออุปกรณ์พร้อมเปิดร้านกว่า สามสิบหก รายการ มีการอบรมหลักสูตรการทำชานมไข่มุก และสอนสูตรการชงให้เปิดร้านได้อย่างมืออาชีพ และมีทีมงานคอยให้คำปรึกษาแก่ผู้ลงทุนเป็นอย่างดี อีกทั้งยังมีทำเลพร้อมเปิดร้านให้เลือกลงทุนได้ตามต้องการ ทั้งนี้โมเดลลงทุน Ochaya Startup รับจำกัดเพียง หนึ่งร้อย ท่านแรกเท่านั้น โดยหมดเขตจองสิทธิ์ภายใน สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่เมื่อจองสิทธิ์แล้วมีเวลาในการเตรียมตัว เพราะสามารถใช้สิทธิ์ได้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สนใจต้องการลงทุนในโมเดล Ochaya Startup ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก สาม สี่ แปด สี่ สี่ สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ